รถยนต์ไร้คนขับมีนานแล้ว แต่มนุษย์โลกเรานะครับ เพิ่งจะมีเรือไร้คนขับลำแรกของโลกครับ คุณผู้ชมครับ ผมก็เพิ่งทราบว่าเราเพิ่งมีเรือไร้คนขับนะฮะ เอ๊ะจริงๆมันน่าจะทำได้ตั้งนานแล้วนะ แต่ทำไมถึงเพิ่งมีก็ไม่รู้นะครับ เรือลำนี้นะครับ เป็นเรือที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วก็เป็นเรือไร้คนขับลำแรกของโลกเลย The First เลยนะฮะ ชื่อเรือว่า Mayflower โอ้โห ชื่อนี้มีความหมายมาก คือเขาไปเอาประวัติศาสตร์ของการเดินเรือข้ามทวีปนะฮะ ตั้งแต่สมัยปี 1620 ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่คนอังกฤษนะฮะได้นั่งเรือชื่อเดียวกันเนี่ย เรือ Mayflower นะฮะขึ้นจากท่าเรือพลีมัธที่ประเทศอังกฤษ ข้ามฟากมหาสมุทรแอตแลนติก ข้ามมายังฝั่งอเมริกา แล้วเป็นการเยือนทวีปอเมริกาเพื่อตั้งรกรากครั้งแรกในปี 1620 นั่นก็คือ 400 ปีที่แล้วนะปีนี้ 2021 นะฮะ 401 ปีที่แล้ว พอถึงวันที่เรือลำนี้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นเรือไร้คนขับลำแรก เขาก็เลยอยากจะให้ประวัติศาสตร์เนี่ยมันย้อนกลับไปหาเรือลำเมื่อ 400 ปีที่แล้ว เขาก็เลยตั้งชื่อเรือเดียวกันนี้ว่า Mayflower เหมือนกัน โดยที่เรือไร้คนขับปัจจุบันนี้นะครับ ชื่อเต็มๆคือ Mayflower Autonomous Ship ตัวย่อของเขาคือ MAS นะฮะ เรือ MAS นั่นเองนะครับ ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อปี 2020 นะฮะ โดยที่บริษัทที่สร้างก็คือบริษัท IBM นะฮะเขาไปร่วมกันกับองค์กรวิจัยทางการทะเลนะครับ Promare นะครับ สร้างเรือ Mayflower ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ทดสอบในทะเลจริงประมาณหลายเดือนนะครับ จนกระทั่งล่าสุดนี่นะครับ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาเป็น D-Day ที่เรือ Mayflower ลำนี้จะเป็นเรือที่ออกเดินทางจากท่าเรือที่เดิมเลย ท่าเรือพลีมัธ ที่ประเทศอังกฤษ ออกข้ามฟากไปยังอเมริกาไปขึ้นท่าเรือพลีมัธเหมือนกันที่แมสซาชูเซตส์นะฮะซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกันกับเมื่อ 400 ปีที่แล้วเลยนะครับ เรือลำนี้น่าสนใจเพราะว่าเป็นเรือไร้คนขับครับนี่นะฮะถูกสร้างโดย IBM เป็นเรือลำเล็กๆครับขนาดยาว 15 เมตร มันจะคล้ายๆกับเรือยอชต์ลำเล็กๆนะครับมีปีก มีตัวประคองสองข้างนะครับแล้วก็มีความเร็วสูงสุด 10 น็อต ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ในเรือเนี่ยจะติดตั้งเซ็นเซอร์ทั้งหมด 30 ตัว มีกล้องรอบเรือ 6 ตัวด้วยกัน แล้วก็มีระบบประมวลผลซึ่งใช้เครื่องคอมพิวเตอร์อย่าง IBM Power นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Workstation นะครับ มี NVIDIA Jetson Xavier อันนี้เป็นระบบประมวลผล AI นะครับ แล้วก็มีชุดคอมพิวเตอร์ AI ของ Intel อยู่ในนั้นด้วย แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ที่ใช้ CPU แบบ custom เฉพาะขึ้นมา ฝั่งซอฟต์แวร์เนี่ยพัฒนาโดย IBM ทั้งหมดนะฮะถือเป็นเรือที่ขับขี่แบบอัตโนมัติระดับ 5 คือไม่ต้องมีคนอยู่บนเรือเลย เรือลำนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาแล้วการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการทดสอบข้ามทวีปครั้งแรกโดยที่มีเป้าหมายว่าถ้าการทดสอบครั้งนี้สำเร็จ IBM และองค์กรวิจัยทางทะเลนะครับจะสร้างเรือแบบนี้เพื่อออกสำรวจมหาสมุทรทั่วโลกเลยนะครับจะปล่อยออกไปเลยแล้วก็ให้คือมันไม่ต้องเติมน้ำมันมันสามารถใช้พลังแสงอาทิตย์แล้วก็มีเครื่องยนต์ดีเซลใส่น้ำมันไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้เป็น backup ในกรณีที่แบบว่าอาจจะไปหลงอยู่ในฟ้าหลัวจริงๆช่วงที่แบบเดินไม่ได้จริงๆก็ยังพอมีเครื่องยนต์สำรองไว้นิดนึงนะครับและเรือลำนี้ครับพอวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ได้ออกจากฝั่งท่าเรือพลีมัธนะครับเราออกเดินทางมาเลยนะครับซึ่งทุกคนจะสามารถติดตามข้อมูลคอยดูความเคลื่อนที่ของเรือลำนี้ได้เขาจะมีเว็บไซต์ชื่อ mas400.com นะครับผมไม่รอช้าอ่านข่าวนี้เสร็จรีบเข้าไปดูนะครับผมปรากฏว่า <laughs> วันที่อ่านข่าวนี้คือวันที่ 23 นะฮะ23 มิถุนายนก็เรือออกมาตั้งแต่วันที่ 25 นะฮะเข้าไปในหน้าเว็บไซต์หวังจะไปดู real time ว่าตอนนี้เรือถึงไหนแล้วกลายเป็นว่าเรือเนี่ยตอนนี้มีปัญหาครับมีการขัดข้องเล็กน้อยไม่รู้ระบบอะไรทำให้เรือไม่สามารถไปต่อได้นะครับแล้วพอดูแผนที่ผลปรากฏว่าเรือมันออกนอกเส้นทางไปเยอะพอสมควรคือเขาตีเส้นตรงๆไว้ให้มันวิ่งใช่ไหมฮะมันเริ่มเฉออกนอกเส้นทางแล้วมันก็ไปวกวนตีเป็นเส้นแบบงงๆอยู่น่าจะมีปัญหาเรื่องระบบนำทางนะครับวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเรือลำนี้ได้หยุดอยู่กลางทะเล ทำให้ ทางทีมงานเนี่ยต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปรับเรือลำนี้ ย้อนกลับมาที่อังกฤษกลับมาซ่อมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินทางใหม่นอกจากเว็บไซต์ mas400.com ของเรือลำนี้นะครับที่เราจะติดตามข้อมูลเรือลำนี้ได้แบบเรียลไทม์เขายังมี Twitter ของเรือลำนี้ด้วยนะฮะซึ่งมันเป็นระบบ AI นั่นแหละที่มันมีเน็ตแล้วมันก็ ยิงทวีตออกมาก็คือถ่ายรูปตัวเองมีเรือประกบลำหนึ่งตอนช่วงออกใหม่ๆนะฮะช่วงวันที่ 15เนี่ยตอนออกจากฝั่งมีเรือประกบแล้วก็มี Twitter เนี่ยคอยถ่ายภาพแล้วก็ประกบไปนะฮะพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็จะใช้ AI ตัวเดียวกันนะฮะอยู่บนเรือ ยิงผ่าน Twitter ตัวเดียวกันนี่แหละแต่จะเป็นภาพจากกล้องในเรือที่ส่องออกไปหน้าแดชบอร์ดของเรือเห็นว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหนแล้วมันเห็นมองออกไปนอกเรือเห็นเป็นแบบทะเลนะครับ ก็ยังมีข้อความบอกมาเรื่อยๆนะตั้งแต่15มิถุนา17 18นะก็ยังแบบมีแบบว่าวันนั้นวันนี้ท้องฟ้าสวยจังเลยตื่นเช้ามาอะไรเงี้ยคือพูดเหมือนกับเรือลำนี้มีชีวิตอ่ะนะฮะแล้วตลกตอนที่ว่า <coughs> ตอนที่มันมีปัญหามันก็ทวีตขึ้นมาว่าโอ้โอเหมือนเราจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเราเนี่ยไม่สามารถเดินทางต่อได้แล้วสงสัยต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยแล้วล่ะเพราะว่าเราช่วยตัวเองไม่ได้เรือลำนี้ไม่มีใครเลย มันก็ยังมีอารมณ์ขันนะ แล้วพอเจ้าหน้าที่มาช่วยอ่ะมีเรือเจ้าหน้าที่มันก็ถ่ายภาพแล้วมันก็ทวีตเจ้าหน้าที่มาช่วยแล้วขอบคุณที่คนเป็นห่วงนะเดี๋ยวเราจะกลับฐานแล้ว <laughs> น่ารักดีเรือลำนี้นะครับอ่ะรอดูตอนนี้ เขาน่าจะเอากลับไปซ่อมอยู่ เดี๋ยวรอดูติดตามเว็บไซต์ MA 400 แล้วก็ Twitter นี้ให้ดีนะครับว่าถ้าเรือลำนี้กลับมาเดินทางอีกทีหนึ่งผมว่ามันจะคล้ายๆกับช่วงหลินหุ้ยหลินปิงอ่ะ เราจะคอยดูว่าเรือลำนี้มันจะไปถึงไหนแล้วมันออกนอกเส้นทางหรือเปล่า สนุกดีเป็นเรียลิตี้ชนิดหนึ่งนะอ่ะให้กำลังใจเรือไร้คนขับลำแรกของโลกเราหน่อยครับ
ล้ำหน้าโชว์